ท่านมังกรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผม นายมังกร ศรีเจริญกูล จากกลุ่มผู้ประกอบการ อำเภอเมืองน่านเทศบาลเมืองน่านอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านครับวันนี้ผม ขอปรึกษาหารือไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผ่านไปยัง ผู้ว่าการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผมได้รับหนังสือจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว จังหวัดน่าน ได้ส่งเอกสารมาเรื่องโครงการ เราเที่ยวด้วยกัน ปัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ เตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนละครึ่งก็มาร่วมด้วย ขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ครับ ที่นำโครงการ ใน รัฐบาลชุดที่แล้ว กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง มีสี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับหนึ่ง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสองกระทรวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสามสำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงการคลังและ ธนาคารกรุงไทย สไลด์ถัดไปครับ โครงการนี้ เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากรัฐบาลชุดที่แล้วมีทั้งหมดห้าเฟสแบ่งตามช่วงระยะเวลา เฟสที่หนึ่ง กรกฎาคมหกสามถึงเมษายนหกสี่ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ผมข้ามไปเฟสที่ห้าเลยนะครับ สุดท้าย มีนาคมหกหกถึงเมษายนหกหก รวมมูลค่าเศรษฐกิจรวมทุกการบริการ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท จังหวัดน่าน เป็น จังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่ง ที่ นักท่องเที่ยวในประเทศไทย บอกว่า หมดโควิดเมื่อไหร่ ฉันจะไปเที่ยวน่าน มีการ มีแหล่งท่องเที่ยว หลายรูปแบบที่พักธรรมชาติ โบราณสถาน โครงการเหล่านี้ ผ่าน แอปพลิเคชัน เราเที่ยวด้วยกัน แอปพลิเคชัน แอปเป๋าตังนะครับซึ่งทุกวันนี้ทุกคนนี้ก็มี พกติดตัวมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้น โรงแรม ก็เปิดเพิ่มมากขึ้น สไลด์ถัดไปครับ จังหวัดน่าน มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายอย่างที่บอกไปนะครับ โครงการเหล่านี้ หากเป็นไปได้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน มีข้อเสนอ ให้ ขอสไลด์ถัดไปครับ ให้กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬา หนึ่ง เพิ่มสิทธิ์การจอง สอง เพิ่มโควต้าห้องพัก สาม ขยายเวลาสิ้นสุด สี่ ขยายเวลาการจองเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากกระสอบการจองกระชั้นชิด พอคนจะจองก็เต็มแล้ว สุดท้ายครับ หากเป็นไปได้ ขอสิทธิ์ให้คนพิการได้เข้าร่วมโครงการตามฐานสิทธิ์ที่มีอยู่ เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมในครอบครัว ให้คนในครอบครัวได้พาคนพิการไปเที่ยวด้วยกันครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ